สวัสดีครับผมพบกับผมหลังในเกม Mech Arena ครับซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าเกม Mech Arena นั้นอยู่ในช่วงกิจกรรมใหม่ครับผมนั่นก็คือนะครับมีกิจกรรมหุ่นยนต์ตัวใหม่เข้ามาก็คือเจ้าสกอร์เปียสครับบอกได้เลยว่าโคตรดีนะผมเองยังไม่มีครับเพื่อนๆคนไหนกำลังทำกิจกรรมหรือว่าเป็นสายเกมนี้โดยเฉพาะก็อย่าพลาดเลยครับผมเล่นมันแน่นอนเจ้าตัวนี้ครับออกแบบมาได้ดูแล้วดุดันมากๆครับแต่คลิปนี้ฮะผมจะมาพูดถึงเจ้าหุ่นตัวนี้ครับผมนะเจ้า Gatecrasher ตัวนี้เลยครับผม Gatecrasher ตอนนี้ผมก็อัปเกรดจน HP นั้นขึ้นมาถึง 62,000 ครับนะบอกได้เลยว่าเล่นมันฮะความสามารถพิเศษของมันก็คือการปล่อย Ion Pod ครับนะการปล่อย Ion Pod ไปที่เป้าหมายจะเป็นคู่ต่อสู้หรือสิ่งกีดขวางก็แล้วแต่ฮะแล้วเมื่อ Ion Pod ไปติดกับผนังนะครับมันจะยิงลำแสงครับไปฝั่งตรงข้ามของที่เราติดนะ เป็น Ion Beam ฮะ ทำความเสียหายกับคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมความเสียหายของ Ion Pod ระยะของ Ion Pod นั้น300 เมตรครับ ระยะของมันก็คือ16 เมตรระยะลำแสงครับผมโอเค ถ้ายิงไปติดกับหุ่นยนต์ก็จะเกิดการระเบิดฮะสร้างความเสียหายตามเลเวลที่ทุกคนมีวันนี้ครับผมจะมาทำการเล่นนะครับเจ้า Gatecrasher ตัวนี้ครับในโหมดทัวร์นาเมนต์ฮะให้เพื่อนได้รับชมกัน ว่ามันจะมันขนาดไหนครับบอกได้เลยว่าโฆษณาเยอะไปนิดนะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับโอเคฮะนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าบอกได้เลยว่ามันมากๆแล้วก็ จะมีการนะครับ stream สดเร็วๆนี้ครับสำหรับเกมนี้นะอย่าพลาดอย่างแน่นอนครับสำหรับช่องนี้นะครับ RSG หลัง stream เกมและเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีการนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เปลี่ยนโลโก้ใหม่ครับ เพื่อต้อนรับช่องที่2อย่างสมบูรณ์แบบฮะหลากหลายเกมครับและยังมีเกมอีกมากมายนะเพื่อนเล่นไปลุยกันเลยดีกว่า แล้วก็คุยกัน ตอนเล่นจะมันมากๆ เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปเดินลุยกันเลยดีกว่าครับนะตอนนี้เจ้า Gatecrasher ของผมนั้นก็ติดเป็นปืนใหญ่ฟิวชั่นนะ2กระบอกครับ ก็เรียกว่ากำลังเห่อของใหม่นะทุกคนก็เล่นแบบอย่างมันๆครับเดี๋ยวเราจะถนอมตัวนิดนึงนะเพราะว่าเล่นๆไปแล้วเนี่ยเจอคู่ต่อสู้นั้นที่มีเลือดเยอะฮะเราต้องค่อยๆยิงค่อยๆยิงครับนะจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยก็คือนะครับเลือดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าไม่ได้ใช่เป็นสายแท้งจ๋าๆนะความเร็วในการเดินครับไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับบอกได้เลยว่าเดินใช้ได้ครับความเร็วนั้นมีนะครับติดปืนได้ค่อนข้างดีฮะนะครับได้ขนาด18 20อะไร30ขึ้นอย่างนี้นี่ถือว่ายิงดีฮะแบบนี้เลยครับผมโอ้โหเล่นมันนะและที่สำคัญครับ skill ของมันนั้น reload เร็วมากครับเดี๋ยวก็ยิงเดี๋ยวก็ยิงกันเลยนะ ก็เรียกได้ว่าดีจริงๆครับผมเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเล่นมันอีกหนึ่งตัวฮะนะครับ ผมก็สะสมเอาไว้นะตอนนี้ก็มีหุ่นค่อนข้างเยอะครับเกมนี้บอกได้เลยนะผมจะลงคลิปให้อย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าหุ่นตัวไหนหรือการทำกิจกรรมที่น่าสนใจครับ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับวอลบอทนั้นมีกิจกรรมมากๆมากๆเลยนะครับผมสำหรับช่องหลักนะครับก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็พบกันนะครับผมกับช่องที่2นี้กับการ stream เนี่ย <coughs> ทุกวันอังคารครับพุธพฤหัสนะครับผม วันอังคารพุธพฤหัสครับเวลา 19 นาฬิกานะก็จะ stream กันอย่างต่อเนื่องครับเกมหลากหลายฮะและตอนนี้ครับกำลังจะมีเกมใหม่เข้ามาก็คือเกม Garena Undawn นั่นเองครับหรือ Garena Undawn นะเกมเอาชีวิตรอดจาก ฝูงซอมบี้ครับจะเปิดตัวครับนะผมก็ได้ทำเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะแล้วก็ stream ด้วยนะครับ ก็เลยได้ว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียวฮะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับก็จะ มีการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคุยกันได้ครับกับเกมนี้นะยังเล่นกันอยู่ไหมยังสนุกหรือเปล่านะครับ ตัวเกมเป็นยังไงหรือว่าอยากให้ผมทำเกมแนวไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องนี้ก็บอกได้เลยว่าเปิดกว้างครับสำหรับหลากหลายแนวเกมแน่ ไปครับผมก็เรียกได้ว่าหลากหลายกันเลยล่ะเพลินๆชิวๆฮะไม่เน้นครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยิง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 ครับผม นี่ฮะสังเกตไหมครับ ความสามารถพิเศษของเรานั้นทำงานนี่ฮะพอคู่ต่อสู้มาอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงที่เราติดตรงเนี้ยเนี่ย ครับมันก็จะยิงไปด้านหลังครับผมก็เรียกได้ว่าคู่ต่อสู้แอบไม่ได้นะ ก็เรียกได้ว่าแอบไม่ได้ครับทำความเสียหายต่อเนื่องเลยนะครับก็เรียกได้ว่าดีมากๆฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ Gatecrasher นะครับสำหรับเกม mecharena นั้นบอกได้เลยว่าสายฟรีอยู่ได้ครับแค่ขยันเล่นนะมีโฆษณามีอะไรให้ทำเยอะแยะฮะ เป็นตัวเลือกหนึ่งของเกมหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมเล่นได้อย่างไหลลื่นนะฮะภาพสวยงามครับนะก็อวยเขาสักหน่อยนะบอกได้เลยว่ามันก็ดีจริงนะครับเล่นแล้วมันนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองเลยมากมายนะสำหรับเกมนี้แต่งหุ่นง่ายฮะ นะครับ ปั๊บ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  ไม่เหลื่อมล้ำกันมากฮะตัวนี้ผมก็เล่นมาหลายปีเหมือนกันนะเกมนี้ครับ เมื่อก่อนน้องๆเขามาเล่นกันเยอะครับนะตอนนั้น stream ยังต่อเนื่องนะช่วงนี้ก็ทำ2ช่องฮะมีกิจกรรมเยอะด้วยนะครับ ก็เลยห่างหายไปนิดครับเฮ้ยเกมแรกนี่ยังไงเนี่ยรู้สึกว่าเราจะโดนนำอย่างหนักเลยครับผมแล้วตัวเราระเบิดนะก็ไม่เป็นไรฮะแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับวันนี้เราก็มารีวิวหุ่นกัน นะครับอีกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเค แมตช์แรกครับเราแพ้ไปฮะเดี๋ยวเรามาดูแมตช์2ครับว่าเป็นยังไงนะด่านนี้นี่บอกได้เลยว่าเล่นดีนะด่านแคบๆแบบนี้ครับเล่นมันนะสายบู๊สายแท้งสายลุยเนี่ย น่าจะสนุกกับด่านนี้นะครับผมเองไม่ค่อยได้เล่นนะพอปลดเข้ามาเจอด่านนี้เฮ้ยรู้สึกแปลกตานะเอ้ย ฉากนี้ทำออกมาได้สวยงามครับดูแบบเป็นมิตินะ เฮ้ยแจ่มแจ่มยิงครับเรามีหน้าที่ยิงครับยิงอย่างเดียวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับปืนชนิดนี้ นะครับเอาเรื่องเหมือนกันฮะ ฟึบฟับฟึบฟับนี่ครับผมยิงความสามารถพิเศษออกไปแล้วครับคู่ต่อสู้นั้นมันสามารถหลบได้นะครับพอถ้าหลบอยู่ตรงนั้นจะโดนครับลำแสง Ion Beam ของเราครับยิงครับ และแล้วเราก็ยิงไปอีกครับผม <laughs> เพราะว่ามันได้อีกแล้วครับปุ๊บ นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวฮะ ก็เรียกว่าระเบิดทีก็เป็นหมื่นครับนะน่าจะประมาณ 17,000 นะ damage ของมันครับก็เรียกได้ว่ารุนแรง ใช้ได้ฮะตอดเลือดคู่ต่อสู้ได้อย่างดีครับมันจำเป็นต้องเข้าไปในระยะใกล้ๆนะ ฟึบปั๊บฟึบปั๊บแบบนี้เลย นะครับเอ้ยมันก็ยิงทะลุได้นะขนาดสิ่งกีดขวางมันค่อนข้างหนานะครับ Ion Beam ของเราก็ยังทำงานได้นะปึ๊บนี่ ยิงไปติดหุ่นครับระเบิดบุ้มบั้มบุ้มบั้มพอให้ฮะแล้วยังไงตรงนี้ครับแตกฮะ นี่เล่นมันนะครับตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เล่นได้ดีฮะเล่นมันเล่นมันนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเวลาที่ผมเล่นนะครับหรือทำคลิปอาจจะไม่ได้ชวนเพื่อนๆมาเล่นนะครับจะต้องขออภัยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่ากำลังรีบนะครับ สำหรับการทำคลิปก็ค่อนข้างรีบนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องทำหลายอัน เอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับความสนุกยังอยู่ครับนี่ครับยิงลำแสงแบบนี้เลย ตับตับตับเอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สวยครับนี่อย่างนี้เลยอ้าวแตกเลย เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าหุ่นเราค่อนข้างบางผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกนะครับผมสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้นะเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าสำหรับการเล่นเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะ Gatecrasher ฮะแล้วผมจะมาเล่นหุ่นต่างๆให้เพื่อนได้รับชมกันอีกเรื่อยๆฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนนะแล้วไว้พบกันครับกับการ stream วันนี้ก็มี stream ด้วยนะครับผมเวลา 19 นาฬิกาฮะ อย่าพลาดชมแล้วมาดูกันว่าผมจะเล่นเกมอะไรใน stream bye bye สวัสดีครับผม ได้คะแนนกันอีกแล้วครับเก็บของรางวัลไปแล้วครับผม bye bye